สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำขนมใบบัวกันค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลย ใช่ไหมล่ะคะ อยากจะบอกว่าสูตรนี้นะ ทำง่าย ไม่ต้องพักแป้งค้างคืนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมส่วนผสมกันเลยค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์หนึ่งถ้วยตวง แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วยตวง เกลือหนึ่งช้อนชา หัวกะทิหนึ่งร้อยกรัม น้ำตาลทรายหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งส่วนสามถ้วยตวง และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือเราใช้ใบเตยวันนี้ใบเตยหั่นเจ็ดใบนะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็น้ำสะอาดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องปั่นนะคะ สามารถตำด้วยวิธีการนี้ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราตำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปคั้นกรองเอาเฉพาะน้ำใบเตยนะคะ ใช้วิธีนี้ก็ง่ายดีเหมือนกันนะ สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องปั่นนะคะ แต่ถ้าใช้มืออาจจะมีคันมือเล็กน้อยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยคั้นน้ำใบเตยด้วยวิธีการนี้เนาะ หลังจากคั้นน้ำใบเตยแล้วนะคะ เราก็กรองค่ะ ใช้กระชอนตาถี่กรองหรือว่าใช้ผ้าขาวบางกรองก็ได้นะคะ ใช้วิธีการนี้ก็กรองอได้ดีมากๆพอสมควรค่ะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ ต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปทำในส่วนของกะทิกันค่ะ นำกะทิแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ไปละลายสักครู่หนึ่งค่ะ เราใช้ไฟอ่อนนะคะ ละลายน้ำตาลมะพร้าวในหัวกะทินะ ไม่ต้องถึงให้ขั้นเดือดนะคะ แค่ละลายก็พอนะ แบบนี้นะคะ อ่า คนไปให้ละลายสักครู่หนึ่ง หลังจากละลายเรียบร้อยแล้วก็ปิดแก๊สได้เลย ไม่ต้องรอให้กะทินะคะ อ่า เดือดแตกมันนะคะ แล้วก็พักไว้นะ หลังจากนั้นนำส่วนของแป้งอะค่ะ ลงผสมเลย อ่า ผสมในชามผสมแบบนี้นะคะ แล้วก็นำในส่วนของกะทิและน้ำตาลนะคะ อันนี้พักไว้สักครู่หนึ่งนะ อย่าให้ร้อนจนเกินไป แล้วก็อย่าให้เย็นจนเกินไปนะคะ เทลงไปในส่วนของแป้งได้เลยแบบนี้ค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้นะคะ เราลืมตะกร้อมือนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องปั่นเอาเนาะ สามารถใช้ตะกร้อมือแทนก็ได้กรณีที่ไม่มีเครื่องปั่นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราจะใช้ อ่า ความเร็วที่สูงสุดเลยนะ อ่า ความเร็วที่สปีดที่เจ็ด สักสามนาทีนะคะ น้ำใบเตยที่เหลือนะ เราจะเติมในขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อที่ตีให้เขา อ่า เรียกว่ามีอากาศเข้าไปในส่วนของเนื้อแป้งเรานะคะ ให้เขามีอากาศเติมเข้าไปในนั้น เวลาที่เราทอดเนาะ จะได้ขึ้นฟูดีนะคะ เราจะปั่นแล้วใช้ได้เมื่อไหร่ ใช้ได้แป้งนะคะ ก็จะมีความข้นนิดนึงนะคะ แป้งเราจะมีความข้น มีความหนืด เพิ่มขึ้น นั่นก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้สังเกตจากแป้งนะคะ มีความข้น เหนียวหนืดแล้วพอสมควรแบบนี้นะคะ สามารถใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ นะคะ ตั้งไฟนะคะ อ่า ประมาณ ไฟกลางไปหาไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆปรับนะ หลังจากที่ลองปรับดูแล้วนะคะ ตอนแรกใช้ไฟแรงเกินไป ขนมไม่ฟูนะคะ ดังนั้นเนี่ยปรับลงมาอ่อนหน่อยนึง ขนมก็จะฟูได้แบบนี้นะคะ ก็แซะด้านล่างแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นก็ใช้ช้อนนะคะ ตักน้ำมันนะคะ ราดไปตรงกลางใบแบบนี้นะคะ ตรงกลางขนมของเราแบบนี้ เพื่อเร่งให้สุกเร็วขึ้นนะ วิธีการนี้นะคะ นี่ค่ะ ทำไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะ คำแนะนำก็คืออย่าใช้ไฟอ่อนมากจนเกินไป เพราะว่าถ้าใช้ไฟอ่อนมากจนเกินไปนะคะ จะทำให้ขนมของเราเนี่ยอมน้ำมันนะคะ ถ้าสมมติว่าใช้ไฟแรงมากเกิน ขนมก็จะอาจจะไหม้ก่อนที่จะสุกนะคะ แต่ถ้าเป็นไฟอ่อนเกินไปขนมก็จะอมน้ำมันนะ อันนี้ต้องระวัง พยายามปรับไฟให้ได้นะคะ พยายามปรับไฟให้ได้ พยายามปรับไฟนะคะ ให้เวลาทอดมันพอดีสำหรับการขึ้นดอกนะคะ ของขนมของเรา แต่ต้องทอดไปสักประมาณชิ้นสองชิ้นนะคะ ก็จะได้ความพอดีของน้ำมันแล้วก็ของไฟนะคะ ว่าจะใช้ไฟปานกลางมากน้อยแค่ไหนนะ เพราะว่าเข้าใจว่าไฟแต่ละบ้านไม่ไม่เท่ากันนะคะ ในส่วนของน้ำมันปาล์มที่ใช้ทอดนะ เราไม่ใช้น้ำมันเยอะจนเกินไปนะคะ ใส่พอท่วมขนมนะ ก็ปล่อยให้เขาสุกข้างล่างนะคะ มีความเหลืองนิดนึงแล้วเราก็จะพักขนมของเราบนตะแกรงนะ ขนมชนิดนี้อาจจะมีน้ำมันนิดนึงนะคะ พยายามสะเด็ดน้ำมันที่กระทะด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ที่ตะแกรงด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ปริมาณขนมนะคะที่เราทอดเราจะไม่ใช้มากจนเกินไปนะคะประมาณนี้ได้เลยนะ ก็จะค่อยๆสุกจากด้านนอกนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่เป็นเส้นไปด้านในนะ สังเกตจากในวิดีโอนี้จะสังเกตว่าขนมจะค่อยๆไล่สุกจากข้างนอกไปจนถึงตรงกลาง แล้วส่วนของตรงกลางเราก็จะใช้ช้อนนะคะ ตักน้ำมันวิทน้ำมันไปใส่ให้เขาสุกเร็วขึ้นในตรงกลางของขนมนะคะทำแบบนี้ได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็คือขนมใบบัวของเรานะคะ สูตรที่ให้ทั้งน้ำหนักนะคะ แล้วก็ส่วนผสมทั้งหมด จะได้โดยประมาณ สิบห้า แผ่นนะคะ สิบห้า แผ่น เพราะว่ามีคนขโมยกินไปแล้ว สาม แผ่นนะคะ นี่ก็คือ ขนมใบบัวที่เราทำในวันนี้นะคะ สูตรไม่พักแป้ง แล้วก็เป็นสูตรที่ทำง่าย อร่อยมากๆ ทำกินภายในครอบครัวหรือจะทำขาย ก็แนะนำวิธีการนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ